ตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง Alberobello นะคะ เป็นเมืองเล็กๆในแคว้นบาริของอิตาลีตอนใต้นะคะ เมืองนี้มีทีเด็ดก็คือบ้าน Trulli ค่ะ ดูสิคะมันน่ารักขนาดไหน อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะ บ้าน Trulli ก็คือบ้านที่ทำจากหินนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นหินก้อนเล็กๆ เรียงขึ้นไปกันเป็นโดมแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมาก ทั้งเมืองนะคะ ก็จะเป็นบ้านแบบนี้หมดเลย เช้าสวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ เชิญเข้ามาก่อนเลยนะคะ บ้านของเมียวเองค่ะที่อิตาลีในความฝันนะ วันนี้เราอยู่กันที่เมือง Alberobello นะคะ แล้วในเมืองนี้เนี่ยบ้านที่ที่เขามาเที่ยวเมืองนี้กันเนี่ยก็เพราะว่าเขามาดูบ้าน Trulli ค่ะ บ้าน Trulli คืออะไรท่านท่านวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในบ้าน Trulli ค่ะ ดูหลังคาสิคะข้างบน บ้าน Trulli เนี่ยก็คือบ้านที่ทำจาก เป็นบ้านที่ทำจากหิน หินท้องถิ่นนะคะ มีลักษณะแบบเป็นโดมสูงๆข้างบนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นบ้านโบราณนะคะ มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว วันนี้เราอยู่กันที่ Modern Suite Trullo นะคะ ซึ่งเขาเอาบ้าน Trulli เก่าจริงๆเนี่ยแหละค่ะ มาทำใหม่ให้มันดู modern ค่ะ ลองดูสิ อันนี้ก็เป็นบริเวณของเตียง จริงๆมันก็สบายมากเลยนะ ข้างบนก็เป็นโดมเหมือนกันนะ มองขึ้นไปข้างบนนะหลังคาก็โดมๆนั่งสบายจนอยากนอนเลยนะคะ ห้องนี้นะคะก็มีที่นั่งเล่นด้วยนะคะ เป็นห้องที่กว้างขวางมากเลยนะคะ เข้ามานี่ก็มีโซฟานั่งเล่นสองอันนะคะ แล้วก็มีบริเวณห้องครัวที่ใหญ่มากๆเลย นี่ก็คือบริเวณห้องครัว เขาทำออกมาในลักษณะเป็นห้องครัวอิตาลีแท้ๆเลยนะคะ น่ารักไหม ด้านในก็มีอุปกรณ์การทำอาหารให้หมดเลย ครบทุกอย่างเลย ส่วนด้านหลังบริเวณ pantry นะคะ ก็กว้างใหญ่ไพศาล ทำงานง่ายนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องกดกาแฟ มีกาแฟให้กดจนพอใจไปเลยจ้า นอกจากกาแฟแล้วนะคะ ก็ยังจะมีชาให้เลือกมากมาย เยอะแยะเลย หรือใครมาอิตาลีแล้วอยากดื่มไวน์นะคะ อุปกรณ์แก้วเกิลอะไรก็มีครบทุกอย่างเลยจ้า ถัดมาที่บริเวณโต๊ะนั่งทานข้าวก็นั่งอย่างสะดวกสบายแถมมีขนมให้ทาน แล้วอันนี้เป็น gift เล็กๆ น้อยๆ จากเจ้าของบ้านนะคะ ชื่อ orecchiette นะคะ เป็นพาสต้าที่มัน local ที่ Alberobello ค่ะ หน้าตามันเหมือนผักกาดมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยนะ จริงๆ ไม่รู้ว่าจะอร่อยเราต้องเอากลับบ้านไปลองชิมดู ห้องครัวเนี้ยนะคะ ก็ยังคงเป็นในลักษณะของ trulli เช่นกันดูหลังคาสิ มันจิ้มลิ้มน่ารักไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันนะ บ้านนี้มันไม่ได้จบแค่นี้ทุกคน มันมี pantry มันมี patio หลังบ้านด้วย ในวันนี้เป็นวันที่อากาศดีถึงแม้จะเป็นหน้าหนาวแต่เราอยู่อิตาลีตอนใต้ เป็นวันที่มีแดด สวยสดงดงาม ดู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 ออกมาเลย ออกมาเลย อืม แล้วเราก็มองเห็นด้านหลังนี่คือหลังคาบ้านของเรานะคะ นี่ก็คือบ้าน Trulli ที่เราเลือกมาพักกันในการมาเที่ยว Alberobello ครั้งนี้ค่ะ
น่าเสียดายมากที่เราพักที่บ้านหลังนี้เนี่ยแค่คืนเดียวเท่านั้น เพราะว่าเราก็ต้องย้ายไปที่เมืองอื่นแล้ว เอาไว้ครั้งหน้าคงได้มีโอกาสกลับมาที่นี่เมืองนี้อีกก็คงจะต้องเลือกบ้านนี้แหละครับ เพราะบ้านนี้เนี่ยครบทุกอย่างจริงๆ แล้วก็มีความสุขมาก เมื่อคืนนอนหลับสบายมากนะครับ เตียงอุ่นมาก เหมือนเราซุกอยู่ในเตา เตาย่างนะฮะ เพราะว่ามันเป็นทรงสูง เหมือนความร้อนมันไม่ค่อยถ่ายเท มันก็ทำให้เรานอนสบายดี ก็เป็นเมืองที่ผมชอบอีกเมืองหนึ่งที่อิตาลีนะครับ ก็ถ้าเพื่อนท่านไหนมีโอกาสมาที่อิตาลีก็ลองแวะมาที่เมืองนี้ได้นะฮะ รับรองไม่ผิดหวังครับ เป็นเมืองที่น่ารักจริงๆครับ